สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะ แต่เป็นความรู้สึกของหลีหมิงที่ตื่นเต้นมากนะครับ ตื่นเต้นเพราะว่าในวันอาทิตย์นี้ จะมีเกมบิ๊กแมตช์นะครับ เตะกัน สี่ทุ่มสี่สิบห้า นะฮะ ความน่าสนใจไฮไลท์ก็คงไม่ต้องพูดถึงครับที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลในฐานะจ่าฝูงนะครับ แล้วก็จะถูกคุกคาม เจอเจอกับคู่ต่อสู้ที่ถือว่าน่าเกรงขามมากนะครับ แชมป์เก่า สาม สมัยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่ง ก็ถือว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย เริ่มมาแรงปลายอีกแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับมีปัญหาบาดเจ็บหลายคนแต่ประคับประคองนะครับ มาเป็นจ่าฝูงแล้วก็ เหนืออยู่แมนซิตี้แค่หนึ่งคะแนนนะครับ ไฮไลท์เป็นวันอาทิตย์ก็จริงนะครับ แต่คืนวันเสาร์นะครับอาร์เซนอลทีมอันดับสามครับ ซึ่งถ้าชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราว และดูลูกได้เสียแล้วนะครับ ถ้าคู่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่มีใครชนะเนี่ยนะครับ คะแนนตอนนี้นะครับ ถ้าอาร์เซนอลชนะก็จะมี หกสิบสี่ แต้ม เท่ากับลิเวอร์พูลในกรณีเสมอนะครับ แต่ลูกได้เสียครับน่าสนใจครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ยิงมากสุด หกสิบแปด ประตู แล้วก็เสียน้อยสุดคือ ยี่สิบสาม ประตูนะครับ เหนือกว่าลิเวอร์พูล ที่ยิงไป หกสิบสี่ เสีย ยี่สิบห้า นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยิง หกสิบสอง นะครับ เสีย ยี่สิบเจ็ด โอ้โห สูสีสุดมันครับ สามคู่ ชูชื่นนะฮะ อยากจะเห็นการลุ้นแชมป์เบียดกันไปจนถึง นัดสุดท้ายว่ากันอย่างนั้นนะครับ สำหรับ เอ่อลิเวอร์พูลนะครับ ก็ อาจจะดูเป็นรองในแง่ความสดนะฮะ แล้วก็ เอ่อเตะเพิ่งเตะเมื่อคืนนะครับ ไปบุกไปชนะ นะครับ อย่างสุดสวยมวยโลกเลยนะครับนะก็เป็นข่าวดีครับนะเพราะว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลนะครับในยูโรป้าเนี่ยแม้จะไปเยือนครับ แต่ด้วยความที่ ชนะแบบสบายๆก็ เปลี่ยนตัวสำรองลงไปนะ นะเล่นกันก็ ห้าหนึ่ง นะครับสปาร์ต้ามาร์กนี่นะฮะเรียกยากนิดนึง แล้วก็ข่าวดีนะที่หลีหมิงเคยแอบคิดว่าโมซาร่าซึ่ง น่าจะได้กลับมาในแมตช์ใหญ่นะฮะ เมื่อคืนก็ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วนะแฟนๆก็ แม่เดอะคอปนี่แอบดีใจครับแล้วก็ซาร่าลงไปไม่เท่าไหร่ครับ ยิงประตูได้นะฮะแต่โดน วี เอ อาร์ ลิฟไปนะครับล้ำหน้านะครับความเร็วของเขาจะสร้างปัญหารวมถึงดาวยิงอุรุกวัยนะดาวินนูเนสเนี่ยเริ่มคมครับโอ้โหยิง นะทั้งลูกยิงลูกโหม่งเนี่ยนะฮะก็เหมือนจะประกาศศักดา นะ ท้ากันปอนต่อปอนกับเออร์วิงฮาเรนนี่ก็เป็นสองดาวยิงที่กำลังฮอตสุดขีดนะครับ ในฟอร์มการเล่นไม่ต้องพูดถึงครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหหกนัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้นะครับแล้วก็เท่าๆกับที่แมนซิตี้นี่ก็ไม่ต้อง เอ่ยอ้างอะไรไม่แพ้มายี่สิบรายการนะยี่สิบนัดรวดแล้วก็ก็ไปถล่มโคเปนเฮเกนนะฮะ สามหนึ่ง นะรวมถึงที่เอติฮัดดาแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะฮะก็ไม่ต้องไปพูดให้แฟนผีแดงช้ำใจเอามาครั้งนี้ดีกว่าในการเจอกันเนี่ยในฤดูกาลนี้ครับก็ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลบุกไปเสมอ ที่เอติฮัดนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ คือวันอาทิตย์นะฮะก็เราจะได้เห็นเกมที่ดีแน่นอนนะครับเพราะผู้เล่นอย่างโมซาร่ากลับมาละนะครับ ผู้เล่นหลายต่อหลายคนของลิเวอร์พูลนะฮะกำลังฟอร์มฮอตสุดขีดนะครับแผงหลังก็ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับนะแม้ว่าจะ ขาดประตูตัวจริงครับแต่คุณเคโรเฮเนี่ยโอ้โหเขาว่ากันว่านี่ครับ ฮอต สุดขีดเหนียวหนึบนะฮะเป็นตังเมนะครับก็ จะเป็นเกมที่ สมราคาสมศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับนะฮะลีหมิงก็ ชื่นชอบผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ของทั้งสองทีมหลายต่อหลายคนนะครับ ของ แมนซิตี้ก็นั่นแหละครับเควินเดอบรอยส์นะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนนะฮะกำลังฮอตนะผู้เล่น ดีมากครับการ control บอลนะครับเกมโต้กลับเกมบุกเกมรุกเนี่ยตื่นตาตื่นใจแต่ลิเวอร์พูลครับก็กำลัง หลังจากได้โมซาร่ากลับมาแล้วครับนะเควินนูเนสนะครับแม่รับรองได้รวมถึงแผงกลางครับตอนนี้ได้ โดมินิกโซโบสไลนะมายืนคู่ วาตารุเอนโดนะฮะแม่แล้วก็ แม็กอลิสเตอร์นะครับจาก ทีมชาติอาร์เจนตินานี่เขาบอกว่าเขากำลังอยู่ในช่วงร้อนฉ่านะฮะ เกมวันนี้นี่ครับดีหมิงยังคิดว่านะครับจะยิงประตูกันเยอะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะใช้ความได้เปรียบกับการเป็นเจ้าบ้านเนี่ย นะอย่างน้อยไม่แพ้ครับนะฮะแล้วก็ โปรแกรมการแข่งขันนับจากนี้จะเข้มข้นขึ้นนะครับต้องระวังอาร์เซนอลด้วยเพราะว่าเรือใบสีฟ้ายังมีโปรแกรมต้องเจอกับอาร์เซนอลเป็นนัดต่อไปนะครับลีหมิงอยากจะให้เห็นเกมยิงประตูกันเยอะๆเสมอกัน สองสอง และถ้าผู้ชนะเนี่ย เป็นลิเวอร์พูลนะครับนะฮะและถ้าลิเวอร์พูลแพ้เสียหายเลยนะครับม้วนเดียวจบแมนซิตี้นะฮะลีหมิงคิดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ อยากให้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเป็น เบียดขึ้นเป็นแชมป์มากกว่านะครับเพราะไม่อยากเห็นการผูกขาดแต่ว่าซูฮก นะฮะนักเตะของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นโชคดีของแฟนบอลนะครับนะโมซาร่ากลับมาละแล้วก็รวมถึงนะครับ ก็ผู้เล่นหลายต่อหลายคนนะครับของลิเวอร์พูลจะกลับมาในช่วงที่สำคัญของท้ายฤดูกาลร้อยเมตรสุดท้ายนะครับขอให้ดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับสกอร์ สองสอง นะทายสกอร์กันเข้ามานะครับลีหมิงจะมีเสื้อสวยๆแจกนะที่ไปดำน้ำที่มาลดีฟใต้แล้วก็ใครสนใจมาเรียนดำน้ำกับหลีหมิงก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ หก นะครับโปรดอย่าได้ลังเลที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหลีหมิงนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอเป็นเสาร์อาทิตย์ที่งามงด